คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่เนินของวัดเขาตาพุฒนะครับซึ่งมองไปจาก ข้างล่างนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์เห็นบ้านผู้คนสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับโอกาสได้ชม วิเชียรบ้านทุ่งเข้าไปที่ในแอป YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าวิเชียรบ้านทุ่งนะครับท่านก็จะได้เห็นวัดเขาตาพุฒคิดว่าในอนาคตคงจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเชียรบ้านทุ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมต้นไทรที่อยู่บนเขาติดกับ บริเวณพื้นที่ของวัดเขาตาพุฒนะครับ ทราบว่าต้นไทรต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่า150 ปีแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรากที่คดเคี้ยวแล้วก็เป็นรากที่ใหญ่มากเหมือนหูบองหลาเหมือนงูเหลือม <laughs> เป็นต้นไทรที่ใหญ่ นะครับเชื่อกันว่าน่าจะเทพยดาฟ้าดินเทวดาต้อง มาอยู่สถิตอยู่ที่ต้นไทรนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับตามผมมาดูครับ ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับได้ชมต้นไม้ใหญ่ๆ ชื่นใจชื่นใจนะครับหาดูหาชมได้ยากทีเดียวอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ